สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานอาชีวศึกษาทวิภาคีไทยนะครับผมซึ่งจัดขึ้นนะครับในระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 มกราคม 2559 ครับณ Impact เมืองทองธานีอาคาร Challenger 1 ครับ วันนี้ผมสุรเชษฐ์ชัยวงศ์นะครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในงานครับซึ่งในงานนี้นะครับมีสถานศึกษา อาชีวศึกษาทั่วประเทศนะครับผมที่จัดการเรียนการสอนในแบบทวิภาคีและทวิศึกษานะครับผมได้มาจัดเทศกาลนะครับให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับได้ทราบถึงความเก่งกล้าสามารถของคนอาชีวะของเราครับและในงานนี้นะครับ มีท่านนายกนะครับ รัฐมนตรีนะครับนั่นก็คือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วยครับและวันนี้ครับเราจะพาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศกันนะครับเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ วิทยาลัยการอาชีพจอมทองนำโดยนางอรัญญากิมพิระผู้อำนวยการนำเสนอผลงานการเรียนหลักสูตรทวิศึกษา สาขาไฟฟ้ากำลังและสาขายานยนต์ร่วมกับโรงเรียนอมก๋อยวิทยาคมและโรงเรียนแม่ตื่นวิทยาคม ภายในงานยังคงมีธุรกิจกลุ่มค้าปลีกไม่ว่าจะเป็น KFC 7-Eleven ยาโยอิที่ได้ทำความร่วมมือกับสถานศึกษาในอาชีวศึกษา และยังคงมีกลุ่มงานโรงแรมและการท่องเที่ยวที่ได้ให้ความร่วมมือกับอาชีวศึกษาไม่ว่าจะเป็นโรงแรมโอเรียนเต็ลโรงแรมในกลุ่มไมเนอร์ และสาขาต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นสาขาอิเล็กทรอนิกส์ สาขางานยานยนต์ สาขางานไฟฟ้ากำลังและสาขางานช่างเชื่อมโลหะ ที่นำเสนอผลงานดีๆของเด็กอาชีวะที่ได้รับรางวัลระดับประเทศมาแล้ว และนี่เป็น สิ่งที่การันตีความสามารถของเด็กอาชีวะซึ่งพร้อมจะเป็นกำลังในภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรกรรมต่อไป แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้พาทุกท่านนะครับไปเยี่ยมชมบูธต่างๆนะครับของอาชีวศึกษาทั่วประเทศนะครับที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับกับงานอาชีวศึกษาทวิภาคีไทยนะครับวันนี้นะครับหวังว่านะครับการเรียนอาชีวศึกษาจะไม่ใช่แค่ว่าคนเรียนไม่เก่งเท่านั้นนะครับอาชีวศึกษาสร้างคนสร้างชาตินะครับอย่าลืมนะครับมาเรียนต่ออาชีวศึกษาและทวิศึกษาและทวิภาคีด้วยนะครับวันนี้ผมสุรเชษฐ์ชัยวงศ์วิทยาลัยการอาชีพจอมทองต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ